กาลครั้งหนึ่ง นานมาแล้ว มีลิงตัวหนึ่งอาศัยอยู่บนต้นไม้ใหญ่ ในป่าแห่งหนึ่ง วันหนึ่งลิงกำลังมองหาอาหารอยู่ มันเห็นไก่ตัวหนึ่งกำลังคุ้ยเขี่ยหาอาหารอยู่ บนพื้นดินลิงรู้สึกหิวมาก มันจึงปีนลงจากต้นไม้ และเดินเข้าหาไก่ ไก่เห็นลิงเดินมาหา มันก็กลัวมาก มันพยายามจะบินหนี แต่ลิงก็จับไก่ไว้ได้ ลิงพูดกับไก่ว่า เจ้าไก่ เจ้าช่างอ้วนท้วนสมบูรณ์เสียจริง ข้าจะกินเจ้า ไก่ร้องไห้ขอชีวิตลิงพูดต่อว่า ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า แต่เจ้าต้องสัญญากับข้าว่า เจ้าจะให้ข้ากินไข่ของเจ้าทุกวัน ไก่จำใจสัญญากับลิง หลังจากนั้น ไก่ก็ให้ไข่กับลิงทุกวัน ลิงมีความสุขมาก มันกินไข่ไก่ทุกวันจนอิ่มท้อง วันหนึ่งลิงรู้สึกอยากกินเนื้อไก่ มันจึงพูดกับไก่ว่า ข้าอยากกินเนื้อไก่ของเจ้าแล้ว ไก่ตกใจมาก มันร้องขอชีวิตกับลิงพูดต่อว่า ข้าจะไว้ชีวิตเจ้า แต่เจ้าต้องสัญญา กับข้าว่าเจ้าจะให้ข้ากินเนื้อไก่ของเจ้าครึ่งตัว ไก่จำใจสัญญากับลิง เพราะว่ากลัวลิง ต้องพูดเอาตัวรอดก่อน ในเช้าวันรุ่งขึ้นลิงก็มาหาไก่ มันจับไก่และเตรียมจะกินเนื้อไก่ ไก่เห็นท่าทางของลิง มันก็รู้ว่าลิงจะฆ่ามัน ไก่จึงพูดกับลิงว่า ท่านลิงเจ้าคะ ข้ามีข้อเสนอแนะให้ท่าน ลิงถามไก่ว่าข้อเสนอแนะอะไร ไก่พูดต่อว่า แทนที่ท่านจะกินเนื้อไก่ ของข้าครึ่งตัว ท่านลองกินข้าทั้งตัว เลยดีกว่าข้าจะได้ไม่ต้องทรมาน ลิงคิดอยู่นานมันก็เห็นด้วยกับข้อเสนอแนะของไก่ ลิงกินไก่ทั้งตัวจนอิ่มท้อง มันรู้สึกมีความสุขมาก มันพูดกับตัวเองว่าข้าช่างโชคดีจริงๆ ที่ได้เจอไก่ตัวนี้ นิทานเรื่องนี้สอนให้รู้ว่า การโลภมากไม่ดี ลิงในนิทานเรื่องนี้โลภมาก มันอยากกิน ทั้งไข่ไก่และเนื้อไก่ สุดท้ายมันก็ไม่ได้กินอะไรเลย เพราะไก่เสียชีวิตแล้ว ไม่มีอะไรที่จะได้กินอีกต่อไป นิทานเรื่องนี้ก็จบลงแล้ว เล่านิทานสนุกๆ มีคติสอนใจ ฝากเพื่อนๆ กดแชร์ กดติดตาม ให้ด้วยนะ ขอขอบพระคุณที่รับชม